สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ซึ่งปกติก็อยู่ที่บ้าน สบายๆ อากาศข้างนอก ก็ยังร้อนอยู่ แล้วก็เลย <laughs> ต้องมีน้ำจิบเป็นระยะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยช่วงนี้เพราะว่าร้อนจัดนะครับ ได้เล่าให้ฟังว่ามีพี่น้องคนไทยนะครับบางท่านซึ่งผมได้มีโอกาสช่วยเหลือ เป็นการพบกันในลักษณะของความยากลำบาก hardship ชนิดหนึ่งคือเป็นกรณีที่เป็นบุคคลที่รับโทษนะฮะในต่างประเทศซึ่งก็หลังจากที่พ้นโทษมาแล้วก็อาจจะไปเสาะแสวงหาว่าผมอยู่ที่ไหนในท้ายที่สุดก็เจอนะครับ ในท้ายที่สุดก็เจอ เพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมีเรื่องของโซเชียลมีเดียเรื่องของ Facebook YouTube ก็ติดต่อผมมาซึ่งก็ยินดีเพราะว่าเราก็ได้อนุเคราะห์สงเคราะห์อยู่ตั้งแต่ในยุคสมัยที่เราเคยประจำอยู่ที่นู่นนะครับ ก็ทักทายกันมา แล้วผมก็พยายามนับดูนะ โอ้ ก็เป็นเวลาที่ผ่านมานานทีเดียวนะ เป็นเวลาที่ผ่านมาเกือบ สิบหก สิบเจ็ด ปีได้นะครับ ดังนั้นหมายถึงว่าคือคนที่ไปถูกโทษจองจำอยู่ แล้วก็ออกมาเพิ่งออกมาด้วยซ้ำไปบางคนเนี่ย ชีวิตตีซะว่า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ปีเนี่ยหายไปจากโลกภายนอกเลยทีเดียว ในเรื่องความผิดก็ ผมก็ไม่อยากจะพูดแต่ว่าก็เป็นความผิดที่ยาวทีเดียวนะครับ บางครั้งก็โทษก็แรง แต่ว่าได้รับการลดโทษนะฮะ คือบางรายที่ที่หนักจริงๆก็อาจจะต้องถึงขั้นประหารชีวิตใช่ไหมครับ แต่ว่าเดชบุญในช่วงเวลาที่ผมดูแลกลุ่มคนไทยกลุ่มจำนวนหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ต้องโทษเนี่ยยังไม่มีใครถูกโทษประหารชีวิต ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องโทษจำคุกตลอดชีวิต แล้วก็ลดโทษ แล้วก็ในท้ายสุดออกมานะก็ติดต่อผมมา แสดงให้เห็นว่าคนที่อยู่ในสภาพแบบนั้นเขาก็คิดถึงนะฮะเขาก็รู้สึกสำนึกใน สิ่งที่เราทำให้นี่มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าคิดว่าการทำงานเนี่ย โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับคน หนีไม่พ้นในเรื่องของ ต้อง มีปฏิสัมพันธ์นะครับถึงแม้เราคิดว่าเป็นเพียงแค่ ช่วงเวลาสั้นๆแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเขาก็ยัง เสาะแสวงหาว่าเราไปอยู่ตรงไหนนะในกรณีที่เขาประทับใจกับเรามากเนี่ยเขาก็ เสาะแสวงหาเพราะว่าเขาได้คุ้นเคยรู้จักได้พบปะได้สนทนาเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน ในบางครั้ง เขาอาจจะไม่ได้สนใจคนอื่นด้วยซ้ำไป <laughs> ถึงแม้ว่าเวลาผ่านมานานก็อาจจะมีคนที่ไป ทำหน้าที่ตรงนั้น บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ละคนก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันดังนั้น ผลลัพธ์ก็อาจจะไม่เหมือนกันที่นี้ ก็เลยเห็นว่า คนเนี่ย มีสิทธิ์ทำผิดได้แต่ว่าก็สามารถที่จะ ย้อนกลับมาสู่ สังคมมาทำความดีได้ ผมก็ถามไถ่เหมือนกันอ่ะแล้วเพื่อนๆที่มาด้วยกันเป็นยังไงบางคนก็ ก็ติดต่อแบบใกล้ชิดบางคนก็ห่างๆคล้ายๆกับว่า คือพอกลับมาแล้ว ก็ยังมาเริ่มต้นใหม่ว่า เอ๊ะจะทำอะไรดีอย่างเงี้ยผมก็พยายามแนะนำว่าไปอยู่ตรงนั้นนานแล้วก็พูดภาษาได้ก็น่าจะลองไปหา งานที่สุจริตในเรื่องของที่ต้องใช้ภาษาที่ตัวเองไปได้มาอยู่ละเพราะว่าไปอยู่ในนั้นมาตั้ง สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีอ่ะ ดังนั้นก็ ลองในเรื่องงานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ได้ที่เป็นงานที่ ไม่ ไม่ใช่งานที่เป็นมิจฉาชีพไม่ใช่เป็นงานที่ทุจริตเนี่ย ก็ลองทำดูแล้วก็ได้ภาษามาก็อาจจะทำได้ บางคนก็ ความที่ก่อนที่จะ ได้รับโทษทันตรงนั้นก็อาจจะแบบทำงานอาชีพกลางคืนเนี่ยฮะอาชีพกลางคืน กลับมาก็ ในเมื่อไม่มีงานทำก็กลับไปสู่อาชีพเก่าอะไรเงี้ยก็น่าเสียดายเหมือนกันนะ ผมก็ อยากจะเห็นแต่ละคนเนี่ยพอเมื่อพลาดไปแล้วก็กลับมาสู่ เส้นทางของความดีแล้วก็พยายามไปเพราะว่าการไปอยู่ในสภาพแบบนั้นก็คือ การตกนรกทั้งเป็นนั่นแหละนะเวลาก็หายไปเกือบยี่สิบปีแล้วในชีวิตดังนั้นเมื่อออกมาแล้วเนี่ยก็ต้อง ต่อสู้ฝ่าฟันนะในสิ่งที่ดีนะแต่ว่า ผมเนี่ยก็ยินดีสนับสนุนอยู่นะใน ในเรื่องที่เป็นความดีนะถ้า การที่เขาติดต่อผมมาก็แสดงว่าเขาอยากจะอยู่ในเส้นทางที่ดีนะฮะ ดังนั้นมีอะไรที่ผมสามารถที่จะ ช่วยได้ทำให้ได้ผมก็ยินดีเต็มที่นะครับผมก็ ให้ความสำคัญกับเรื่องของ ของมนุษยธรรมนะครับคนเราเมื่อทำผิดแล้วเราก็ เราในฐานะสังคมก็ต้องให้โอกาสนะฮะในการที่เขาจะกลับมาสู่สังคม แล้วถ้าเขาเสนอตัวแสดงตัวว่าเขาพร้อมเนี่ยเราก็ ยินดีให้นะครับ ถ้า แต่ละคนมองว่าโอ้ไม่ได้นะต้อง ไปอย่างนั้นคงกูไม่กลับอะไรเงี้ย ก็ อย่างนั้นก็จะไม่มีคนให้โอกาสใช่ไหมครับไม่มีคนให้โอกาสเขาก็ยิ่งกลับมาไม่ได้นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ในการทำงานซึ่งเราก็เจอเจออยู่ตลอดเวลา ดังนั้นอย่างที่เคยพูดในหลายครั้งว่า หาก คนเรา ทำผิดก็ไม่ควรจะทำผิดแบบร้ายแรงเกินไป เพราะว่าอย่างร้ายแรงเกินไปกว่าจะกลับตัวมาได้กว่าจะตั้งหลักได้เนี่ยใช้เวลานานมากบางคนอาจจะใช้ ทั้งชีวิตนะในการที่จะกลับมา หรือบางคนกลับไม่ได้เลยแล้วก็เป็นชีวิตที่เป็นโมฆะไปเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าไม่น่าจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ก็ เราก็เห็นทั้งอย่างกรณีผมนี่ก็เห็นทุกรูปแบบเห็นทั้งคนที่ประสบความสำเร็จนะทำธุรกิจประสบความสำเร็จใหญ่โตบางคนก็ ทำธุรกิจแล้วก็ผมก็ช่วยเหลือบ้าง นะฮะด้วยความปรารถนาดีแต่ว่าก็ทำแล้วก็ไม่สำเร็จเนี่ยนะ ซึ่งก็ ความที่ตอนที่เราช่วยเราก็ต้องการอยากจะให้เขาเป็นตัวอย่างของความสำเร็จแต่ว่า เมื่อเจตนาดีแต่ว่าทำแล้วไม่สำเร็จมันก็ ทำไงได้มันก็ไม่สำเร็จ ส่วนบางคนที่ไม่สำเร็จตั้งแต่ต้นไปแล้วก็ อาจจะมีส่วนไปเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของผิดกฎบัตรกฎหมายของประเทศที่ไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราปรารถนาอยู่แล้วใช่ไหมครับเป็นเพียงแต่ว่าเราเข้าไปในฐานะเป็นปลายน้ำละเป็น ส่วนที่แก้ไขปัญหาเมื่อมันท้ายสุดละถ้าถึงขั้น ถูกลงโทษลงทัณฑ์ถึงขั้นประหารชีวิตเราก็คงต้องแก้ไขปัญหาในส่วนอื่นไปส่วนที่ ยัง สามารถที่จะกลับได้ในเชิงว่าใช้เวลานานก็ ก็ค่อยๆทำไปนะระหว่างทาง ด้วยเหตุของมนุษยธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่เป็น ผู้หญิงเนี่ยผมก็ให้ให้ ความสำคัญอยู่พอสมควรเพราะว่า ชีวิตความเป็นอยู่ใน ในสถานที่ทำนองนั้นก็ไม่ได้เป็นสถานที่ ที่น่าอภิรมย์ตั้งแต่ต้นดังนั้นอะไรหลายอย่างมันก็ไม่ได้ เลิศเลอใช่ไหมครับ มีอะไรหลายอย่างที่ผมสนับสนุนได้ ทั้งในเรื่องราชการทั้งในเรื่องส่วนตัวผมก็ ทำให้เต็มที่ก็เป็นสิ่งที่ทำมาแล้วนะครับ ถึงอยากจะ ให้น้องๆหลายคนที่สนใจอยากจะเข้ามาใน การเป็นนักการทูตเนี่ย ถึงบอกว่าต้องมีความพร้อมในเรื่องของความ เสียสละตรงนี้ เนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งที่ติดติดตัวเรา วันหนึ่งก็ สิ่งที่จะตัดสินเราก็คือตรงนี้แหละนะว่า เราจะ achieve อะไรหรือเปล่าในชีวิตเนี่ยตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ น่าคิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆที่สนใจอยากจะ เข้ามาสู่อาชีพของการเป็น นักการทูตใช่ไหมครับเพราะว่าการเป็นนักการทูตมันต้อง ทน <laughs> ทุกรูปแบบ ต้องทนทุกรูปแบบแล้วก็พร้อมรับ เรื่องของแรงกดดันนะฮะ การไปอยู่ต่างประเทศ แต่ละประเทศก็มีความแตกต่างกันบางประเทศก็มีแรงกดดันสูง นะทั้งเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ย ไม่ง่ายนะไม่ง่าย คนที่จะเข้ามาในเส้นทางนี้ต้อง พร้อมทีเดียวนะครับ ส่วน คนที่มาแล้วประสบความสำเร็จนี่ผมก็ดีใจมากนะแล้วก็ พยายามที่จะเชิดชูสนับสนุนอยู่นะฮะใน หลายเรื่องนะฮะกลุ่มคนไทยก็ เท่าที่ผมสัมผัสเนี่ย เป็น กลุ่มที่รักใคร่กลมเกลียวกันนะครับก็มีหลากหลาย ความที่มีหลากหลายมีหลายสาขาเนี่ย เราก็ต้องมีจิตวิทยาในเรื่องของการที่ ไป พูดคุย ว่าจะทำยังไง ที่จะทำให้ แต่ละกลุ่มแต่ละฝ่าย เข้าใจในสิ่งที่ เรา ต้องการจะ นำเสนอนะครับ บางกลุ่มก็ พร้อมที่จะเข้ามาทำงานกับภาครัฐอย่างแข็งขันบางกลุ่ม ก็อาจจะมีความ สงสัยในเจตนาของภาครัฐเพราะว่าคือคนเนี่ยหลากหลายไงฮะ บางกลุ่มก็ตั้งแง่อย่างเงี้ยใช่ไหมดังนั้น ความที่ถ้าเราเป็น Public Figure เนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะเราก็ต้องพร้อมอ่ะ พร้อม ทุกรูปแบบนะ ประสบการณ์ชีวิตเราก็จะค่อยๆสอน นะในการที่จะทำให้เรา หล่อหลอมไปนะในเส้นทางที่ ควรจะเป็น ช่วงหลัง ผมก็เริ่มทำ YouTube ทำคลิป ที่เป็นภาษาอังกฤษค่อยๆทำนะครับผมก็ยังไม่ค่อยได้ประกาศออกมาเท่าไหร่แต่ว่าผมก็ค่อยๆเริ่มทำเพราะว่าผมคิดว่าในอนาคต คือก็จะมี กลุ่มคนที่ตามผมเป็นสองกลุ่มอ่ะกลุ่มหนึ่ง ฟังคลิปภาษาไทยอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะฟังคลิปเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยนะฮะคนต่างชาติ เผื่อว่าเขาอยากจะรู้นะฮะแล้วก็อาจจะ ทำคลิปเป็นภาษาอังกฤษพูดคุยนะฮะในช่วงนี้ในช่วงที่ยังอยู่ใน ระบบเนี่ยเรื่องราวต่างๆที่พูดคุยก็ ด้วยเหตุของการที่อยู่ในระบบก็ก็ ต้องพูดคุยในสิ่งที่ เป็นที่รับได้ของทุกหมู่เหล่าอ่ะใช่ไหมครับ Bear in mind ว่าเราอยู่ใน status อะไรเนี่ยใช่ไหมฮะดังนั้นบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความเห็นส่วนตัวแล้วไม่กระทบกระเทือนใครก็โอเคก็ว่ากันไปแต่อะไรที่บางอย่างที่ sensitive ผมก็จะเซ็นเซอร์ตัวเองนะฮะค่อยๆ พูดไปเท่าที่จะ เป็นที่รับได้ของทุกท่าน ดังนั้น ในโอกาสต่างๆเนี่ยก็พยายามนะฮะพยายามเท่าที่จะทำได้ พยายามโชว์อย่างเช่นเรื่องของสถานที่อยู่เป็นยังไงบ้างเท่าที่แบบ พอเปิดเผยได้นะถ้าอันไหนที่เปิดเผยไปแล้วจะมีประเด็นเรื่องของความปลอดภัยผมก็ละเว้นไปเสียอะไรเงี้ยนะฮะหรือคนจะพูดนินทาอะไรเงี้ยเราก็ละเว้นไปเสียอะไรเงี้ยนะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ กว่าที่เราจะโตมาขนาดนี้เราจะมีวิจารณญาณอยู่พอสมควรนะว่าตรงไหนที่ ได้ตรงไหนที่ไม่ได้นะครับ ก็ สถานที่อยู่เราก็อยู่ในที่ที่ เป็นที่ โอเคนะฮะในเรื่องของ การเป็นตัวแทนของประเทศนะครับก็ได้ไปดูสถานที่ต่างๆเรื่องของการเปรียบเทียบเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูนะครับ ตั้งแต่สมัยอยู่ที่เปรูละนะครับ บางประเทศก็เรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักบางประเทศเรื่องหน้าตาก็เป็นหลักบางประเทศก็ทั้งสองนะบางประเทศเรื่องของการบริ การบริการก็ต้องเป็นหลักอะไรเงี้ยนะก็ คือในท้ายสุดเนี่ยก็ต้องมันมาชั่ง มาชั่งดูว่าตรงไหนจะเป็นน้ำหนัก มากที่สุดนะฮะก็ทักทายมานะครับ